และก็ไม่ควรไปทวงคืน เพราะของที่ให้ไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นทานที่ได้ทำไว้ดีแล้ว ส่วนปิริยะเศรษฐี จะกระทำกับเราอย่างไรไม่ควรไปทวงคืน
และก็ไม่
เราก็ไม่ควรทำให้เสียไมตรีของที่ให้ไปแล้ว
เพราะ
เพราะถ้าไม่ถือว่าเป็นทานที่ได้ทำไว้ดีแล้ว
ไม่มีเยื่อใย
ที่จะรับของจากเขาไว้เลย ส่วนปิริยะเศรษฐีความเป็นเพื่อนกันก็ย่อมจะกระทำกับเราอย่างไร
ที จะขาดสะบั้นลง
เราก็ไม่ควรทำให้เสียไมตรีข้าทาสคนหนึ่ง
ในขณะนั้น
เพราะถ้าไม่มีเยื่อใย
ซึ่งเป็นผู้ที่พระโพธิสัตว์
ที่จะรับของจากเขาไว้เลย
มอบให้ปิริยะเศรษฐี
ความเป็นเพื่อนกันก็ย่อมขาดสะบั้นลง
เดินผ่านมาทางประตูศาลาพอดี
และก็ได้ยินเสียงร้องไห้คนหนึ่ง
ในขณะนั้น ข้าทาส
จึงเข้าไปไต่ถาม
ซึ่งเป็นผู้ที่พระโพธิสัตว์
มอบให้ปิริยะเศรษฐี
ครั้นพอเห็นเข้า
ก็จำได้ว่าเป็นเจ้านายเก่า
เดินผ่านมาทางประตูศาลาพอดี
จึงหมอบลงแทบเท้า
และก็ได้ยินเสียงร้องไห้
และช่วย ปลอบโยนนายหญิง จึงเข้าไปไต่ถาม
และเชื้อเชิญให้ไปพำนักอยู่ที่บ้านของตน
ครั้นพอเห็นเข้า ก็จำได้ว่าเป็นเจ้านายเก่า
ให้อาบน้ำหอม
ให้บริโภคอาหารอันประณีตเท้า
จึงหมอบลงแทบ
และช่วย
แล้วก็เรียกพวกทาสที่เหลือ
ปลอบโยนนายหญิงมาแสดงความเคารพ และเชื้อเชิญให้ไปพำนักอยู่ที่บ้านของตนอย่างดี
และคอยอุปถากดูแลเป็น
ให้อาบน้ำหอม
วันรุ่งขึ้น ให้บริโภคอาหารอันประณีต
ทาสทั้งหมดรวมตัวกัน เดินทางไปที่ท้องพระลานหลวง
แล้วก็เรียกพวกทาสที่เหลือ
มาแสดงความเคารพธรรมให้กับพระโพธิสัตว์อุปถากดูแลเป็นอย่างดีชาทรงรับสั่งให้เรียกวันรุ่งขึ้นยะเศรษฐีมาเข้าเฝ้ารวมตัวกัน
เพื่อขอความเป็นธรรม และคอยอุป พระราชา ปิริ ทาสทั้งหมด
ตรัสถามเรื่องราวท้องพระลานหลวง
เดินทางไปที่ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพระโพธิสัตว์ให้ราชบุรุษ
จากนั้น ก็ทรงวินิจฉัย
พระราชาทรงรับสั่งให้เรียก
ไปยึดเอาทรัพย์ของปิริยะเศรษฐี
ปิริยะเศรษฐีมาเข้าเฝ้ามอบคืน
และนำมา
ให้แก่พระโพธิสัตว์ตามเดิมขึ้นทั้งหมด
ตรัสถามเรื่องราวที่เกิด
แต่พระโพธิสัตว์
จากนั้น
ก็ทรงวินิจฉัยให้ราชบุรุษ
เห็นแก่ความเป็นเพื่อน
จึงกราบทูลขอสมบัติ
ไปยึดเอาทรัพย์ของปิริยะเศรษฐี
เพียงครึ่งเดียวนำมามอบคืน
และนำ
พระราชาทรงเห็นแก่ความเป็นผู้
ให้แก่พระโพธิสัตว์ตามเดิม
มีจิตใจงดงามของพระโพธิสัตว์
แต่พระโพธิสัตว์ เห็นแก่ความเป็นเพื่อน
จึงได้ทรงอนุโลมตามคำขอร้องทุกอย่างกราบทูลขอสมบัติ
จึงกราบ
จากนั้นพระโพธิสัตว์
เพียงครึ่งเดียว
ก็พาภรรยากลับบ้านเป็นผู้ไปประกอบสัมมาชีพของพระโพธิสัตว์และตั้งใจบริจาคทานคำขอร้องทุกอย่างตกทุกข์ได้ยากจนตลอดชีวิตนั้นพระโพธิสัตว์เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปบังภรรยากลับบ้าน
พระราชาทรงเห็นแก่ความ มีจิตใจงดงาม จึงได้ทรงอนุโลมตาม แก่คน จากนั้น ก็พาภรรยาสวรรค์
ไปประกอบสัมมาชีพการจะหาความจริงใจและมิตรภาพที่ยั่งยืนแก่คนตกทุกข์ได้ยากจนตลอดชีวิตเป็นไปได้ยากแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์สอนเอาไว้ว่าเห็นไหมจ๊ะถ้าใคร
เห็นไหมจ๊ะ ประ และตั้งใจบริจาคทาน จากคนอกตัญญูนั้น มาละโลกแล้ว ผู้รู้ถึงสอน ว่าการจะหาความจริงใจและมิตรภาพ
จะพึงให้สมบัติในแผ่นดินทั้งหมดที่ยั่งยืนแก่คนอกตัญญูอกตัญญูนั้นก็ไม่สามารถไปได้ยากทำให้เขาพอใจได้เลยถึงสอนเอาไว้ว่ามีแต่ต้องพบกับความเสื่อมเสีย
จากคนอก เป็น ผู้รู้ถึง ถ้าใคร จะพึงให้สมบัติในแผ่น
ร่ำไปดินทั้งหมด แก่คนอกตัญญู
ซึ่งในบางครั้ง
แต่เพื่อเราประพฤติผิดพลาดไปบ้าง
ก็ไม่สามารถ ทำให้เขาพอใจได้เลย
ก็ต้องรู้จักให้อภัยมีแต่ต้องพบกับความเสื่อมเสีย
และให้โอกาสเขานะจ๊ะ
ร่ำไปไม่ควรไปซ้ำเติมซึ่งในบางครั้ง
ส่วนตัวเรานั้น
แต่เพื่อเราประพฤติผิดพลาดไปบ้าง
ก็ต้องพัฒนาไปคุณธรรม ทั้งภายนอกภายใน
ก็ต้องรู้จักให้อภัยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
และให้โอกาสเขานะจ๊ะ
ให้มีความซื่อซ้ำเติม
ไม่ควรเป็นสัตย์จริงใจ
ส่วนตัวเรานั้น
ไม่ประทุษร้ายมิตร
ก็ต้องพัฒนาคุณธรรม
เป็นมิตรแท้กับทุกๆคน
ทั้งภายนอกภายใน
อานิสงส์นี้ก็จะทำให้
ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
เรามีเพื่อนพ้องบริวารที่จริงใจ
ให้มีความซื่อสัตย์จริงใจซื่อสัตย์ไม่ประทุษร้ายมิตร
อยู่ในโอวาท
และคอยสนับสนุนเราทุกอย่าง
เป็นมิตรแท้กับทุกๆคน
ทั้งทางโลกและทางธรรม
อานิสงส์นี้ก็จะทำให้
ดังนั้น
เรามีเพื่อนพ้องบริวารที่จริงใจ
ให้รู้จักเลือกคบคน ซื่อสัตย์
ให้คบแต่บัณฑิตนักปราชญ์
อยู่ในโอวาท ผู้มีศีลมีธรรม
และคอยสนับสนุนเราทุกอย่าง
เพื่อคุณธรรมภายในของเราจะได้เจริญยิ่งขึ้นดังนั้นกระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้รู้จักเลือกคบคน
ให้คบแต่บัณฑิตนักปราชญ์
และก็หมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง
ผู้มีศีลมีธรรมให้เป็นผู้นำบุญ
เพื่อคุณธรรมภายในของเราจะได้เจริญยิ่งขึ้น
ยอดนักสร้างบารมี เป็นยอดกัลยาณมิตร
กระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
ผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมกันนะจ๊ะ
และก็หมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง
ในที่สุดนี้
ให้เป็นผู้นำบุญ
หลวงพ่อยอดนักสร้างบารมีให้ทุกท่าน
ขออำนวยพร เป็นยอดกัลยาณมิตร
มีแต่ความสุข
ผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมกันนะจ๊ะ
ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ในที่สุดนี้
ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา
หลวงพ่อ ขออำนวยพร
ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น
ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข
เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น
ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ให้มีสุขภาพพรานามัย
ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา
แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น
ให้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น เป็นครอบภาพพรานามัย
ให้มีครอบครัวแก้ว
แข็งแรง
ครอบครัวธรรมกาย
มีอายุขัยยืนยาว
ครอบครัวตัวอย่างของโลก
ให้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย
เป็นครอบครัวแก้ว
โดยง่าย
โดยเร็วพลัน
ครอบครัวธรรมกาย
จงทุกท่านครอบครัวตัวอย่างของโลก
เทิ น
ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว
ธรรมกายเจดีย์
ได้เข้าถึงพระธรรมกาย
มณีอนันต์จักรวาล
โดยง่าย
อำนวยสุข
โดยเร็วพลัน
ทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม
จงทุกท่าน เถิด
ธรรมกายเจดีย์ มณีช่วยค้ำจุนอำนวยสุขพุทธศาสนาตราบนิพพานกันสถาปนา มหา ธรรมกายมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์